ครับก็เราก็ขึ้นไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าทางลำบากมากเลยครับ ก็ คิดว่า ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เพราะว่าอันตรายครับ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงนะครับ ก็คำแนะนำเลยนะครับเด็ก ไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ ห้ามเลยครับเด็กเล็กนะครับซึ่งก็เป็นภาระของพ่อแม่อยู่แล้ว ก็ <laughs> ไม่แนะนำเลยครับ เพราะว่า ไม่ work ครับ ถามว่าสถานที่ดีไหมดีครับแต่ถ้าอันตรายก็ อย่าเสี่ยงดีกว่าครับ นะครับอันนี้คือคำแนะนำเลยครับ นะครับก็ ดูเอาแล้วกันครับทางลงครับ น่ากลัวไหมล่ะครับ ก็ออกจากอันตรายนิดนึงนะครับ เด็กทารกเด็กเล็กนะครับถ้าไม่มีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ ไม่แข็งแรงไม่แนะนำครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ มีโรคประจำตัวนะครับก็ไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าวัยรุ่
โดยเฉพาะความดัน
นอะไรอย่างนี้ก็ยังโอเคได้อยู่นะครับ ก็มีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้ ก็น่าจะโอเคสวยไหมครับ
สวย อันนี้วัย 60นะคะ
โอเค
ขึ้นได้ค่ะ
โอ้ที่เราเห็นทางซ้ายทางขวามือของกล้องนะครับก็ อันนี้ก็อายุประมาณทัก60แล้วครับแต่ก็ไหวนะครับ
ยังไหวอยู่
ส่วนซ้ายมือก็อายุ10ขวบครับ